เห็นพ่อแม่ส่งรูปมานะครับ มีการรับข้าวกล่องด้วย เป็นไงทุกคน เดี๋ยวให้ดูตัวอย่าง นะครับ ผมก็ทำงานอยู่ก็เอายังไงดีนะ ตัดสินใจเอาไงดี รู้สึกว่าท่าทางจะไม่ดีแล้วที่บ้านเชียงใหม่ ซ้อมว่ายน้ำรอเลยนะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับ เดี๋ยวไปตลาดวังหลังก่อน ไปเดินศิริราชแป๊บหนึ่งนะครับ ไปหาอะไรซื้อของฝากนิดนึงนะครับ ก่อนจะกลับบ้านไปยังไงฮะรองเท้าดีไหม นักวิ่งต้องช้อปปิ้งรองเท้าไหมหรือว่าอะไรดี จบที่เพชรรัตน์ดีกว่า ซื้อยาไปฝากดีกว่ายาบำรุงข้อต่อ นะครับ แล้วก็ลาเด็กๆนักเรียนเคลียร์ให้หมด นะครับมีกี่คนก็คือจัดโปรแกรมแล้วก็สั่งลาให้หมดเลย นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องกลับไปดูหน่อยซิว่าที่บ้านเป็นยังไงบ้าง นะครับ ดูนักเรียนไม่ให้กลับนักเรียนบอกว่ารีบมานะ ผมจะบอกว่าผมอาจจะไม่กลับมาก็ได้ ใครจะไปรู้นี่ไงครับ ซ้อมว่ายน้ำรอเลย จองตั๋วกลับบ้านดีกว่านะครับ เดี๋ยวขาไปเดี๋ยวเลือกนกแอร์แล้วกัน ชอบสีเหลือง ไม่ได้บินนานน่าจะเป็นปีละ จำไม่ได้ว่าเอาของกินเข้ามาได้ปะ สรุปเอา เอาแซนด์วิชมาอันหนึ่งผ่านเหมือนกันนะเนี่ย รอดรอดตอนแรกคิดว่าจะต้องกินหน้าที่ตรวจละ
ถึงสนามบินนะครับ ก่อนเวลาประมาณ สองชั่วโมงครึ่งอ่ะ คิดดูทุกคน และเครื่องบินก็ยัง delay อีก เพราะผมจะคุยกับใครทำอะไรทีเนี้ย ผมก็หาคุยกับ เอ ไอ แถวนี้แล้วกัน โอ้โห ยาวเลยครับพี่น้อง นะครับทำอะไรดีนะ ตัดสินใจ อืม กินแซนด์วิชดีกว่าที่นักเรียนซื้อมาให้เป็นมังสวิรัตินะครับ เป็นแซนด์วิชเห็ด นักเรียนบอกว่าเอาไปกินนะโค้ชเป็นไงคะ ยังจะดูแลกันอีกเนาะ ผมก็นั่งกินเหงาๆไปก่อนนะครับ หนึ่งชั่วโมงผ่านไป สองชั่วโมงผ่านไป เครื่องบิน delay ครึ่งชั่วโมงจะเกือบไม่ได้บินนะครับ นกแอร์ ดีนะเตรียมที่ปิดตามานะครับ ก็เลยหลับยาวๆนะครับ พ่อแม่มารับเสร็จปุ๊บ แวะซื้อไส้อั่วเจ้าแรกก่อนเลยนะครับ ทางผ่าน อร่อยมากร้านนี้นะครับ โดนความค่าเสียหายไป สองร้อยสามสิบ บาทนะครับ เออกินหมู สองขีดขีดละ ห้าสิบ ไส้อั่ว สองขีด แคบหมู หนึ่งอัน น้ำพริกตาแดง สองกระปุก ข้าวเหนียวซาวบาท นะครับ ซาวบาทแปลว่า ยี่สิบ บาท นี่คือบรรยากาศคร่าวๆนะครับ อยู่ตรงสถานีตำรวจภูธรภาคห้าข้างๆ ผมน่าจะพูดถูกนะ เป็นยังไงฮะ มาถึงก็ได้กินเลยนะฮะ แต่ว่ารถติดนะ ยังมีน้ำท่วมอยู่นะแถวๆหมู่บ้านแถวเนี้ยนะครับ นี่คือบรรยากาศคร่าวๆนะ ใครอยากกินไส้อั่วลองมากินร้านนี้ดู เผ็ดนิดๆ อร่อยดีนะครับ แล้วก็หมูย่างเราสั่งแบบไม่มีมัน นะครับ ดูบรรยากาศ ทางกลับระหว่างทางบ้านผมเป็นยังไงฮะ เริ่มเบาลงแล้วนะครับ โอ้โห บ้านผมติดกับรางรถไฟเลยนะครับ ดูทุกคนดูเป็นยังไงฮะ
เรียบร้อยครับบ้านของผม เป็นไงฮะ ดูบรรยากาศทุกคน เป็นไง เหลือข้อเท้าแล้วตอนนี้ นะครับ สภาพ แห้งแล้วเชียงใหม่ นะครับ บ้านผมหลังไหนหลังที่มีถ้วยนี่แหละ เคยเห็นไหม เนี่ยนะฮะ คิดว่ากลับมาถ้วยหายหมดละ บาหายอย่างสักอย่าง นะครับ แล้วเราก็เตรียมว่ายน้ำรอเลย สรุปไม่ได้ว่าย โอ้โห ถึงบ้านสักที
สวัสดีครับชาวเชียงใหม่นะครับ เดี๋ยวเราเจอกันนะครับ มีสนามไหนให้ซ้อมวิ่งบ้างนะ เจอกันแน่นอน ซี เอ็น เอ็กซ์ นะครับ สี่ ตุลา